น้องเฟิร์น เรามาอยู่กับกลุ่มตาหวานเนี่ย น้องเฟิร์นเนี่ย อันนี้คือพี่ปุ๊กหัวหน้ากลุ่ม แล้วปีหน้าเนี่ย น้องเฟิร์นอยากจะมาเล่นกับกลุ่มผู้หญิงล้วนอย่างนี้ไหม
อยากมาค่ะ เพราะว่าสวยมาก คนก็สวย ชุดก็สวย
มีแต่คนสวยๆ อะ กลุ่มเนี้ยมีแต่ผู้หญิงสวย แล้วการออกแบบปีหน้านี้บอกได้ไหมว่าจะออกแนวโทนไหน
บอกไม่ได้ แต่บอกว่าเลิศแน่นอน
เลิศแน่นอน
เลิศกว่านี้
เลิศกว่านี้เหรอ
ใช่ เซอร์ไพรส์ เก็บไว้เซอร์ไพรส์ ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็คือปีหน้าก็ติดตามงานผีตาโขนแล้วก็กลอนไหลได้อีก
คือหักมุมมากจากสีชมพูมาทุกปีนะ แล้วปีนี้มาแบบแนวสโนว์ สโนว์ปุ๊ก สโนว์ปิ๊ก อะไรเงี้ย เออ
อย่ามาเรียก
ปีหน้าเฟิร์นมาอยู่กลุ่มนี้นะ
ได้ อยู่ได้นะ เพราะว่าสวย
ใช่ กลุ่มนี้จะเอาคนสวยเหรอ
ไม่
ไม่ใช่
ใครที่มีจิตใจอะ จิตใจรักผีตาโขน แล้วก็ประเพณีเราอยู่ได้หมดเลย
เออ พี่อยากอยู่กลุ่มนี้ได้ไหม
ผู้ชายได้ไหม
พี่สวย พี่สวย
ผู้ชายพรหมจรรย์นะอยู่ได้
เออ
เออ
โอเค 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 ขอบคุณค่ะ